ที่สงขลาได้เร่งระดมการตรวจเชิงรุกและฉีดวัคซีน เปิดลงทะเบียนให้กับคนที่ต้องการเข็มแรกให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะรองรับการเปิดรับการท่องเที่ยวของจังหวัดในเดือนธันวาคมค่ะ สงขลาเร่งระดมตรวจหาเชื้อเชิงรุกในพื้นที่ที่พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นทั้ง สิบหก อำเภอค่ะ ตั้งศูนย์แยกกักผู้ติดเชื้อภายในชุมชนขึ้นมา ที่อำเภอหาดใหญ่ได้จัดทำเวทีประชาชนในชุมชน เพื่อจัดตั้งศูนย์กักตัวกลุ่มเสี่ยง และโรงพยาบาลสนามในโรงแรมเพิ่ม หลังจากพบว่าประชาชนในพื้นที่มีความเข้าใจและมั่นใจในมาตรการทางสาธารณสุข ที่สงขลายังคงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นวันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนนะคะ เป็นผลมาจากการตรวจเชิงรุกที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเท่าตัว โดยประเมินว่าทิศทางการเพิ่มของผู้ป่วยในขณะนี้จะเริ่มทรงตัวแล้ว นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เร่งรัดให้ฝ่ายปฏิบัติการตรวจเชิงรุกและระดมฉีดวัคซีน ภายใต้มาตรการหาให้เร็วหาให้เจอรีบนำเข้าระบบรักษารวมถึงการประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจให้ทุกคนเห็นความสำคัญร่วมฉีดวัคซีนก่อนเดือนธันวาคมนี้ เพื่อรองรับการเปิดการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาต่อไป ล่าสุดชาวจังหวัดสงขลาฉีดวัคซีนแล้วร้อยละ ห้าสิบเจ็ด หรือกว่า แปดแสนห้าหมื่น คน จากเป้าหมาย หนึ่งล้านสี่แสน คนค่ะ